คุณนิพนธ์คะ ปีนี้ลำไยผลผลิตของเราไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ครับก็ต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับไร่เราไม่ดีที่อื่นก็ไม่ดีด้วย แย่ไปตามๆกันเลย
อืม วันนี้รู้สึกว่ามันเงียบๆยังไงก็ไม่ทราบนะคะ
อ๋อ ผู้อำนวยการคุณวิทยวัฒน์จิมมี่เขาไปดูที่ที่แม่สายครับจะกลับก็ต้องเย็นนู่นนะ
อืมไม่ใช่ค่ะ ดิฉันหมายถึงคนในบ้านนี้อะค่ะ
อ๋อ เวลาคุณเล็กอยู่นะครับไม่มีใครกล้าเสียงดังแล้วครับเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
อ๋อแล้ว คุณเล็กเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่สบายครับอยู่ในห้องแต่ผมไม่กล้าเข้าไปดูแล้วครับ กลัวจะโดนตะเพิดออกมา คิดว่าคงไม่เป็นไรมีบัวเกียงคอยปฏิบัติอยู่อย่างนี้คุณเล็กเขาก็พอใจแล้ว
เออจดหมายของผู้จัดการครับ อ๋อ
ขอบใจจ้ะ
ผมว่าคราวนี้นะครับพี่น้องคงจะโกรธกันไปอีกนานผมไม่เคยเห็นคุณวิทยวัฒน์เนี่ยแบบเอาจริงขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย
คุณนิพนธ์อย่าพูดเรื่องนี้เลยนะคะ พอพูดแล้วดิฉันก็อดไม่สบายใจไม่ได้อะ เพราะถึงไงดิฉันก็ได้ชื่อว่าเป็นต้นเหตุอะ
ไม่จริงหรอกครับ คุณนิดน่ะปลายเหตุต้นเหตุอยู่ที่คุณเล็กต่างหาก
คุณนิพนธ์เนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ
อ้าว ดีมาชมกันเอง
ก็มันจริงนี่คะ ดิฉันดีใจนะคะที่ได้มารู้จักกับคุณ เนี่ย ถ้าไม่มีคุณป่านนี้ดิฉันจะเปิดไปไหนก็ไม่รู้
เราหางานใหม่ให้นิดได้แล้ว ตำแหน่งเลขานุการอย่างที่นิดเคยอยากได้ เขาต้องการคนที่รู้ภาษาอังกฤษดี พิมพ์ดีดคล่อง เงินเดือนไม่เกี่ยงอาจได้ถึงห้าหกพัน แต่ก็อยู่ที่ความสมัครใจของนิดเองที่อยากจะกลับมาหรือเปล่า ช่วยตอบกลับมาให้เรารู้ด้วยนะ เรากำลังรอ พิสุทธิ์
คุณนิพนธ์คะ
ครับ
เพื่อนดิฉันส่งข่าวมาบอกว่าเขาหางานเลขานุการให้ดิฉันได้แล้วค่ะ เงินเดือนตั้งห้าถึงหกพันนะคะ
เอ้าแล้วคุณนี่จะไปทำเหรอครับ โธ่อะไรต่ออะไรมันเพิ่งจะเรียบร้อย อยู่ทำงานกับเราต่อเลยนะครับ
มาเขียง มาเขียงอยู่ไหนอะ
ค่ะอยู่นี่ค่ะ
เออ แกอยู่นี่นะอย่าเพิ่งไปไหน ฉันตายจะได้มีคนเห็นใจ
โถคุณเล็กคะ คุณเล็กยังอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของโบเก๋อีกนานนะคะคุณเล็กยังไม่ตายหรอกนะคะ
โอ้ ใช่ ฉันจะตายไม่ได้ โอ้ย เจ็บ โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บหัวใจจริงๆเลย นี่แก ไปโทรเลขบอกหมอที่กรุงเทพสิ บอกให้เขารู้อาการของฉันเผื่อเขามียาอะไรเขาจะได้ส่งมาให้ฉันกินไป
ค่ะ
โอ้ สมใจสมใจอยู่หรือเปล่า
อยู่นี่ค่ะ
เออ สมใจ อย่าเพิ่งกลับกรุงเทพนะ ฉันจะต้องหางานให้แม่สมใจทำให้ได้อยู่ที่นี่ต่อไปนะ
เออแต่ว่าให้ดิฉันกลับไปทำงานบ้านคุณหญิงจรูนศรีก็ยังได้นะคะ คุณจะได้ไม่ต้องลำบากหางาน
ไม่ลำบากหรอกนะ อยู่ที่นี่ต่อไปเถอะ ตอนนี้ พี่ชายฉันน่ะเขากำลังหลงอีพวกสารเลวนั่น คอยดูสักวันหนึ่งเถอะอีพวกนี้ มันจะต้องแพ้ภัยตัวเอง ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้เป็นอันขาด ไว้ให้ฉันสบายกว่านี้ก่อนเท่านั้นนะสมใจ ฉันจะเฉดหัวพวกมันออกไปให้หมดทั้งไร่เลย แต่ไม่สมใจอ่ะจะได้เป็นผู้จัดการไร่คนเดียว
แต่แต่ดิฉันทำงานไม่เป็นหรอกนะคะ
ไม่เป็นก็ต้องหัดสิ หัดแล้วมันก็เป็นเองอ่ะกับอีแค่งานผู้จัดการนี่มันจะเป็นลำบากลำบนเลยนักหนาเข้าใจไหม
ค่ะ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 
โอ้ย
ไม่สนใจจ้ะ คุณเล็กเป็นไงบ้าง
เออ
ดีขึ้นหรือยัง
ไม่สมใจ
อืมค่ะ
ใครใครมา
เออเออคือคุณคุณคุณผู้ผู้จัดการคุณนิดนะคะ
แก เข้ามาทำไมในห้องของฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ห้องนี้ไม่ต้อนรับนางกาลีนางยั่วเมือง แกแกคนเดียวทำให้พี่น้องก็แตกกัน ออกไป แกจะมาย้ายยาฉันเหรอไง แกอย่านึกนะอย่านึกว่าแกจะชนะ ออกไปแล้วจะมาออกไปได้ยังไงออกไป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  ไป
ดีสมน้ำหน้าอยู่ดีไม่ว่าดีอยากเข้าไม้ถูกด่าสะใจไหมล่ะ คะ มาเอาหมอนมา คุณเล็กนอนค่ะ
ผมบอกคุณนิดแล้วว่าอย่าไปยุ่ง
ดิฉันอดสงสารเธอไม่ได้นี่คะ เลยอยากจะไปเยี่ยมอาการเธอดู
แล้วเป็นไงนะครับ เธอ เห็นความดีคุณนิดหรือเปล่า
แล้วคุณนิพนธ์ล่ะคะ ตอนนี้มีความคิดยังไงเกี่ยวกับคุณเล็กบ้าง
ก็อย่างที่ทราบๆกันอยู่แล้วครับ ผมเคยคิดว่าคุณเล็กเนี่ย เหมือนดอกฟ้า ผมพยายามที่จะเอื้อมมือ ตะเกียกตะกาย แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับ
ดิฉันอยากจะช่วยคุณนิพนธ์จังเลยค่ะ
นี่แหละครับคุณนิดแหละครับ คอยช่วยคนโน้นคนนี้ แล้วตัวคุณนิดล่ะครับ
ก็ดิฉันไม่มีอะไรนี่คะ หรือคุณนิพนธ์คิดว่ามี
ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไว้ผมแน่ใจเมื่อไหร่ผมจะบอกว่า มีหรือไม่มีครับ
โหแม่คะ เรื่องแค่นี้เองอะนะคะแม่แม่ช่วยน้อยหน่อยไม่ได้เหรอคะ
แล้วลูกแน่ใจเหรอ ว่าลูกชอบพ่อเลี้ยงเขาจริงๆ
โหจริงสิคะ น้อยแน่ใจเลยค่ะ เนี่ยแล้วยิ่งนานวันไปนะคะน้อยยิ่งรู้สึกว่าน้อยจะขาดพ่อเลี้ยงภูเขาไม่ได้เลยอะค่ะ
ตายพูดอะไรอย่างนั้นเป็นสาวเป็นนาง
อืม ก็น้อยไม่ได้พูดกับใครที่ไหนนี่คะนอกจากพูดกับแม่คนเดียวอะ อืม นี่แล้วตอนนี้มันก็เป็นโอกาสดีด้วยนะคะแม่เพราะพ่อไปเมืองนอกอะนะคะ แม่ช่วยน้อยหน่อยนะคะ นะคะ
แล้วคุณภูนพันธ์อะไรนั่นล่ะ
อืมก็น้อยไม่ได้ชอบในภูนพันธ์นั่นก็สักหน่อยนี่คะ ตอนนั้นน้อยเพียงแต่สับสนไปนิดหน่อยอะค่ะ
แต่หมู่นี้พ่อเลี้ยงก็หายหน้าหายตาไปนะ
อืม อาจจะเป็นเพราะว่าน้องสาวเขากลับมาจากกรุงเทพแล้วมั้งคะ เนี่ย น้อยอยากจะแวะไปหาเขาน้อยยังไม่กล้าเลยค่ะ ยายสุพัฒนาน้องสาวเขาเนี่ยดุยังกระเสือนะคะแม่ อืมเป็นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดแม่ไม่ช่วยน้อยอะ น้อยจะทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้พบพ่อเลี้ยงภูเขาแล้วคะ
อ่ะอ่ะแม่จะช่วย แต่น้อยต้องสัญญากับแม่นะว่าจะไม่ทำอะไรให้เสื่อมเสียความเป็นกุลสตรี
แหมนี่น้อยคงจะไม่บุกเข้าไปปล้ำพ่อเลี้ยงภูเขาหรอกค่ะแม่
ตาย น้อยพูดอะไรอย่างนี้ นี่ผู้หญิงสมัยนี้เขาพูดกันอย่างนี้เหรอเนี่ย ตายแล้วแม่อยากจะเป็นลม
โถแม่คะ พ่อเลี้ยงภูนะคนดีนะคะ มีทั้งชื่อเสียงแล้วก็ทั้งเงินทั้งทอง ถ้าเกิดน้อย ตกลงไปกับพ่อเลี้ยงภูได้จริงๆแล้วก็ ทั้งพ่อแล้วก็แม่ก็ต้องพลอยดีใจไปกับน้อยด้วย จริงไหมล่ะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณนิพนธ์
โอ้โหคุณนิดจัดถ้าสวยใช่ครับ วางนะครับ
สวยนะคะ
<laughs> สวยครับ
จะเอาไปให้ใครอะ
อ๋อคนงานที่ไร่เทพมงคลบอกว่าเจ้าดารกาไม่สบายครับผมกับคุณนิดก็เลยคิดว่าน่าจะเอาของมาเยี่ยมนะฮะ
อืม แล้วคิดว่าฉันควรจะไปเองไหมเนี่ย
ผู้อำนวยการน่าจะไปเองนะคะเพราะว่าผู้อำนวยการเนี่ยใกล้ชิดสนิทสนมกับคนในไร่เทพมงคลอยู่ ถ้าเกิดจะให้ดิฉันกับคุณนิพนธ์ไปเนี่ย มันจะดูน่าเกลียด
ก็ได้ ถ้าเธอเห็นสมควรอย่างนั้น